พอดีอยากจะได้เทคนิคก่อนการนมัสการ ซึ่งพี่น้องบางคนเนี่ยมาอาจจะแบบเหมือนกระวนกระวาย หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะนมัสการ อยากจะให้อาจารย์แนะนำเทคนิคในการที่ผู้นำจะ พูด ให้พี่น้องเนี่ยพร้อมที่จะนมัสการเพื่อให้เข้าถึงการทรงสถิตของพระเจ้าอะค่ะ
ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าที่ประชุม เหมือนวันนี้ไม่ค่อยพร้อมในการนมัสการพระเจ้านะครับเราสังเกตได้ใช่ไหมครับสิ่งที่ผมชอบทำเนาะ คือผมจะอ่านพระคำของพระเจ้า ผมจะเลือกพระคำขึ้นมาตอนหนึ่งแล้วก็อ่านในขณะที่อ่านดนตรีก็เล่น support เบาๆหลังจากอ่านพระคำจบปุ๊บผมจะอธิษฐานก่อนเลยก่อนที่จะเริ่ม พระเจ้า วันนี้ขอพระองค์เตรียมชีวิตของเราให้พร้อมในการที่จะถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์ แม้หลายคนเหน็ดเหนื่อย หลายคนแบกภาระหนักมาพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระองค์ยกเอาแอกยกเอาภาระของเขาเหล่านั้นออกไป ให้เขาได้พักสงบอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าจริงๆให้เอาความกังวลความกลัวทุกอย่างออกไปจากใจของพี่น้อง และนำพี่น้องเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระองค์สองต่อสองอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าที่พระองค์จะสัมผัสเขาที่พระองค์จะพูดกับเขาที่พระองค์จะแตะต้องเขาพระองค์จะเยียวยารักษาเขาให้หาย เห็นไหมฮะใช้คำอธิษฐานของผู้นำ เปิดหัวใจ ของที่ประชุมให้พร้อม ใช้พลังการอธิษฐานแล้วก็พระคำของพระเจ้าที่อ่านมาในตอนแรก แค่นี้ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมาด้วยหัวใจที่อยากนมัสการนะครับเขาพร้อมจะนมัสการแน่นอนเลย